เคยรู้สึกไหมว่าทำไมทุกครั้งที่เราต้องติดต่อหน่วยงานราชการ สิ่งที่เกิดขึ้นในใจคือความยุ่งยากวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมเอกสาร การเดินทางไปยังหน่วยงานแต่ละพื้นที่ ความสับสนในสิทธิประโยชน์ และสวัสดิการที่ควรได้รับ แต่รู้หรือไม่ว่าปัจจุบัน ความยุ่งยากที่เราคุ้นชินได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะมีแพลตฟอร์มกลางที่เชื่อมต่อบริการในรูปแบบออนไลน์ จากหลายหน่วยงานภาครัฐเอาไว้ในที่เดียว สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้จัดทำแพลตฟอร์ม เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทั้งภาคประชาชน และผู้ประกอบการสามารถใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้น Citizen Portal จะเป็นตัวช่วยให้ประชาชนทั่วไป สามารถทำธุรกรรมต่างๆ กับภาครัฐได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ครอบคลุมตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยชรา ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ภายใต้คอนเซปต์ รู้ ยื่น จ่าย รับ รู้ข้อมูลและสิทธิที่ควรจะได้รับอย่างครบครัน ยื่นคำขอและคำร้องได้สะดวกผ่าน e-form ที่เชื่อมโยงข้อมูลที่จำเป็นจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องโดยอัตโนมัติ จ่าย ค่าบริการได้อย่างรวดเร็วผ่าน e-payment รับ สวัสดิการและเอกสารของรัฐง่ายๆ ผ่าน e-document ที่รวดเร็ว มีความถูกต้องน่าเชื่อถือ และมีมาตรฐานในระดับสากล Biz Portal จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการ ในการขอเริ่มต้นธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการกรอกแบบฟอร์ม ยื่นเอกสาร สามารถทำผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิซพอร์ทัล ดอท จีโอ ดอท ที เอช ได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปยังหน่วยงานราชการ นอกจากนี้แบบฟอร์มขออนุญาตยังเป็นแบบ Single Form ที่ให้ประชาชนกรอกข้อมูลออนไลน์เพียงครั้งเดียว สามารถเชื่อมโยงใช้งานระหว่างหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ได้ เพิ่มความโปร่งใสในการทำงาน และสามารถออกใบอนุญาตอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วย รู้ไหมว่า หากประชาชนเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนมาใช้บริการภาครัฐผ่านระบบดิจิทัล จะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายแฝงของประชาชนในภาพรวมได้ถึง หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท งานบริการภาครัฐออนไลน์ จะเปลี่ยนประสบการณ์ที่คุณได้รับ ด้วยบริการเชิงรุกอย่างเฉพาะเจาะจงแต่ละบุคคลมากขึ้น จากเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ประชาชน ซึ่งช่วยประมวลผลข้อมูลที่เชื่อมโยงหลายหน่วยงานเข้าด้วยกัน ให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้ง่าย ประหยัดค่าใช้จ่าย สะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ และสามารถติดตามสถานะขอบริการได้อย่างง่ายดายทุกที่ทุกเวลา